ที่เรื่องราวของวิกตอร์เกียวเคเรสกันบ้างนะครับ อย่าเบื่อนะ เพราะว่าข่าวมันเปลี่ยนแปลงไวมากนะครับ ตามรายงานจากฟุตบอล .london นะครับสโมสรอาร์เซนอลนะครับจะขาย 3 ผู้เล่นออกไป เมื่อกี้ผมเล่าไปในข่าวพอดีเลย ก็คือซินเชนโกนะครับ แล้วก็คีแรนเชนี่ แล้วก็กาเบรียลเฮซุส 3 คนนี้นะอาร์เซนอลเซ็นสัญญากับเกียวเคเรสได้เลยนะครับ ในสื่อต่างประเทศรายงานว่านะครับสโมสรอาร์เซนอลนะครับพร้อมที่จะขายผู้เล่น 3 คนออกไป เพื่อเซ็นสัญญากับวิกตอร์เกียวเคเรส 100 ล้านยูโร ในสื่อต่างประเทศเขาบอกว่า อัตราการทำงานเนี่ยนะครับเขาบอกว่าอาร์เซนอลไม่ใช่ตัวเต็งสำหรับการเซ็นสัญญากับเกียวเคเรส เพราะรูเบน อมริมต้องการเขาไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าอาร์เซนอลยื่นข้อเสนอฉีกสัญญา ถ้าอาร์เซนอลยื่นข้อเสนอฉีกสัญญาเกียวเคเรส มันอาจจะเป็นต้องเป็นสิ่งที่เกียวเคเรสต้องตัดสินใจด้วยตัวเองว่า